ไปไหนมาลูก หืม ไปไหนมาครับผม พี่จอร์ด ตอนนี้ 3 โมงเช้าเนาะ พุ้นน่ะ นกฮ้องสวดๆ อยู่ เอ้า หืม ทำอะไรเนาะ พี่จอร์ดเอ้ย อะไรจอร์ด นกฮ้องสวดๆ บักจอร์ดมันแล่นไล่แต่นก ตัดหญ้าเมื่อวานเนี่ย ตัดเองเด้มึงเนี่ย ใส่คันน้อย คันที่ซื้อใหม่อันสองคันน่ะ ใส่บ่เป็น ขับบ่ทันได้เป็น ย้านมันตำหัวเพิ่นนั่นนะ เพิ่นว่าไปใส่เฮ็ดหยัง เฮาก็อยากแบ่งเบาภาระเพิ่นนั่นนะ เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะ จวดบ่าเดียวเนี่ย บ่ถึง 5 นาที แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดเองออกกำลังกายนำ ตัดหญ้าใหม่งามเด้ จอดเนาะ เร็วสิ เร็วสิ เร็ว เนี่ยกัดไปทั่วเลยลูก แม่พาเดินไปเร็ว ไปเดินไปเร็ว เร็ว เร็ว ไปเบิ่งต้นอันนั้นเลยเร็ว ไปลูกไป ไปเบิ่งต้นม่อน โอ้ย เฮ้ย ใส่ดากไป ใส่ดากไป <laughs> เชบาบะ เชบาบะ หืม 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 โอ้ย ไป ไปวางไป พี่คันหนึ่งเอามาเสี่ยงไว้ <laughs> มันเข้าบ่เบิด เครื่องตัดหญ้า สามคัน สี่คัน อันนี้จัด ต้นสะเดานี่ก็กิน กินดีดีเด้ กินอันมื้อเว้นมื้อเอา อย่ามาเบิ่งต้นม่อน โอ้ นก นก มาเบิ่งหลังบ้านเบิ่งดู ช่วงนี้ก็เก็บกวาดทำความสะอาดไปเรื่อยๆ แต่ว่าเฮือนนั่นแล้วล่ะเด้อพี่น้อง สบายสบายแล้วตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงแบบ ไปหาเบิ่งบ้านน่ะนะ เมื่อวานก็ไปเบิ่งบ้านเนาะ เอ้ย วันอาทิตย์ไปเบิ่งบ้าน บัดนี้ บัดนี้บ่ถูกใจ ต้องหาไปเรื่อยๆ เนาะ พร้อมย้ายหั้นนะ แบบว่า ถ้าได้แบบปึ๊บ แบบหลังที่แบบเข้า ให้สามารถเข้าไปอยู่ได้เลยน่ะนะ เฮาเลือกเอาแล้วนั่น มันก็มีอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปพักไสเนาะ ก็คือธนาคารบอกว่า ถ้าได้บ้านแบบที่ว่าเขาพร้อมที่จะเข้าย้ายเข้า เฮาก็ย้ายเข้าไปเลย บ้านหลังนี้ เฮาก็ขนของไปทีหลังแล้วก็มาขายเอาทีหลังหั้นนะ เรื่องเป็นจั่งซั้น ก็เฮ็ดนำเฮือนนำซานไปเนาะ ช่วงนี้ นำฮั้วนำสวนไป แต่บ่ได้ปลูกผักเด้อปีนี้ บ่ได้ปลูกผักเลยพี่น้อง บ่ได้กินละ แต่ผักอันพื้นฐาน ผักไทยพื้นฐานเฮาก็เป็นพวกไอ้สะระแหน่อิหยังจั่งซี้ มันก็ได้กินอยู่แล้ว เฮามีอยู่แล้วเนาะ สะระแหน่ ใบมะกรูดจั่งซี้ หอมใบม่อน หอมใบเปอิหยัง มีอยู่ แต่อันอื่นบ่ได้ปลูกกินเลย เพราะว่าเดี๋ยวย้ายไปปึ๊บปั๊บนี่ บ่ขนนะ บ่ขนไป ยาก บักถั่วก็บ่ได้ปลูกกินปีนี้ โอ้ย มาเสียดายแท้เนาะ ขอให้ได้บ้านเร็วๆ เด้อ สิได้ย้าย ย้ายไปแล้วได้ปลูกโลดให้มันทันการ คันซั้นบ่ได้กินบักถั่วแน่ บ้านหลังนี้บ่ได้ปลูกแล้วบักถั่ว ถั่วฝักยาว ถั่วไทยเรานะ ปลูกกินซุปี พอได้กินกับขนมจีน ได้ตำอยู่เด้ ยอดยำยางปีกายดกคัก เอาพันธุ์ไว้อยู่หั่นบ่ได้ปลูกซ้ำปีนี้ เบิ่งต้นบักแอปเปิลข่อย ปลูกได้สองต้นพุ้นน่ะ เอาในมันปลูกได้ ปลูกง่ายง่ายดอกเนาะ แอปเปิลมันก็ง่ายอยู่แล้ว นี่ละ สูงคัก นี่หมากัดนะนี่ ถ้าหมาบ่กัดน่ะบ่ต้นบักใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้บักจอดมันกัด เสียดายคัก ทั้งว่าดีตัวมันอันฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย เออ ตาหน่าย ไผกัด แม่เว้าพื้นไผว่าบ่หัน หึ คุณแม่นินทาใครครับผม นินทาหมาขี้ดื้อบ่ หึ แม่นบ่ นินทาหมาขี้ดื้อแม่นบ่ครับผม ไผเป็นหมาขี้ดื้อวะ หึ